ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับรถกระบะหลากหลายรุ่นในบ้านเราเนี่ยมักจะมาพร้อมกับสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนวัฒนธรรมไปแล้วนะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีการ downsizing เครื่องยนต์แต่ในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะอีกหนึ่งรุ่นครับนั่นก็คือกระบะที่ยังคงใช้เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีอยู่และนี่ครับ Mazda BT 50 ปี 2024 ครับสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนะครับอยู่กับผมแอดมินจอห์น Ridebuster วันนี้ก็กลายเป็นหน้าที่ผมอีกแล้วนะครับที่จะต้องมาอยู่กับรถยนต์จาก Mazda นะครับคือ ตั้งแต่ MX-5 แล้วก็ยัน CX-3 ที่เราเพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเหมือนพี่บอลอยากจะให้ผมอยู่กับ Mazda นะครับถ้าจริงๆเนี่ยถ้า RX-7 มาหรือว่า RX-8 มาผมก็รอรีวิวอีกแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับ Mazda BT 50 ปี 2024 นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นหนึ่งในกระบะเพียงไม่กี่รุ่นในตลาดตอนนี้ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีโดยตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราลองสามารถไล่เรียงกันได้เนี่ยก็จะมีอยู่แค่ BT 50 แล้วก็คู่แฝดของเขานั่นก็คือตัว Isuzu D-Max แล้วก็ล่าสุดนะครับนั่นก็คือ Ford Ranger ที่เพิ่งจะมีเครื่องยนต์ที่เป็น 3,000 ซีซีด้วยเช่นกันแต่ทีนี้พอเรากลับมาที่ตัว Mazda BT 50 ตัวนี้ปี 2024 จริงๆเนี่ยถามว่ามันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้างผมจำได้ว่าผมเคยทำคลิปพาชมไปแล้วรอบนึงแต่ผมจะพาทุกคนมาดูอีกทีว่าไอ้ตัวรถปี 2024 เนี่ยมันจะมาพร้อมกับงานดีไซน์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูเฉยๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่นักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว เส้นสายพวกกระจังหน้าหรือว่าไฟหน้าทั้งหลายแหล่ที่ยังคงมีความเป็นโคโดดีไซน์แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณดูดีๆตัวรถปี 2024 ทุกรุ่นนะครับเขาจะให้ตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำแบบนี้มาแล้วนะครับซึ่งเขาใช้คำว่า Signature Wing สีดำนะครับก็ให้มาแล้วแล้วตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถที่มาพร้อมกับออปชันพิเศษเนื่องจากว่ามันเป็นตัวท็อปมันจะมาพร้อมกับชุด แต่งที่เรียกว่า Black Thunder นะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนการตกแต่งด้วยชิ้นส่วนสีดำทั้งหลายแหละไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้าตรงนี้นะครับที่มีชายล่างเป็นสีดำมาให้แล้วก็เนี่ยตัวขอบซุ้มล้อตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีตัวกรอบตัวกระจกมองข้างที่จะเป็นสีดำมาให้ด้วยถัดมาก็จะเจอกับมือเปิดประตูตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว sport bar ที่ใส่มาให้ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ผมจำได้ว่า BT50 เนี่ยไม่เคยมีรถที่เป็นเหมือนชุดแต่งแบบนี้มาก่อนแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้กระบะหลายๆรุ่นเขามักจะมีรุ่นที่มาพร้อมกับชุดแต่งอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งนอกจาก sport bar ตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของชุดล้อ ที่จะเป็นสีดำมาให้ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะทำให้มันดูทันสมัยตรงยุคมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายนะครับที่เป็นความพิเศษของตัวรถ BT50 ปีนี้นั่นก็คือสีตัวถังของเขาครับซึ่งถ้าคุณดูดีๆเนี่ยจริงๆอ่ะเขาจะมีรถที่เป็นสีเทาอยู่แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีเทาที่มีความเข้มยิ่งขึ้นทำให้มันดูดุดันยิ่งขึ้นและสีตัวนี้ก็จะเรียกว่าสี Rock Grey นั่นเองครับถ้าคุณดูดีๆเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเราแอบขี่แบบฝ่าฝนมาแล้วนะครับซึ่งมันก็ดูไม่ได้เลอะเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะเพราะว่าคืออันนี้เป็นข้อดีของสีที่มันเป็นสีออกเทาแบบมืดๆซะหน่อยทำให้เนี่ยพอดูดีๆเนี่ยพวกร่องรอยฝนพวกนี้มันจะไม่ค่อยเห็นนะครับแล้วก็เนี่ยจะมีเลอะเต็มที่สุดๆที่เห็นตอนนี้เนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับช่วงซุ้มล้อนะครับแต่ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยผมว่ามันเหมาะกับคนแบบหนึ่งก็คือคนที่ไม่ค่อยล้างรถสักเท่าไหร่นะครับคืออันนี้น่าจะถูกใจหลายคนเลยโดยเฉพาะพี่บอลนะครับที่ยืนอยู่หลังกล้องในตอนนี้นะครับแล้วก็เผากันต่อหน้านี่เลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะแปลกตานั่นก็คือ rack หลังคาคือโอเคเนี่ย rack หลังคามันอาจจะไม่ใช่ของใหม่ในรถกระบะยุคปัจจุบันแต่ว่า rack หลังคาของตัว BT50 คันนี้เนี่ยมันเป็น rack หลังคาทรงเตี้ยนะครับซึ่งถามว่ามันจะรับน้ำหนักได้ดีไหมก็ ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับค่อนข้างจะโอเคเลยเนี่ยผมเขย่าได้ทั้งตัวเลยนะครับแข็งแรงใช้ได้พอมันเป็น rack หลังคาแบบเตี้ยเนี่ยมันไม่เหมือนชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะเป็นแบบสูงหรือยิ่งถ้าเป็นตัว Stormtrak ก็จะยิ่งสูงโปร่งไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามและมันดูลงตัวกับรถใช้ได้เช่นกันครับ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่างานดีไซน์ของพวกคอนโซลหรือเบาะนั่งพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลยแต่สิ่งที่คุณจะสังเกตได้ก็คือโทนสีมันเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นตัว BT50 เนี่ยเขาจะใช้แบบเขาเรียกอะไรโทนสีเป็นสีน้ำตาลซะเกือบหมดเลยซึ่งมันจะดูเรียบหรูผิดกับตัวที่เป็นคู่แฝดของเขานั่นก็คือ Isuzu D-Max เราสามารถพูดได้ตรงๆเลยเพราะว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้ว D-Max เนี่ยจะเน้นโทนสีดำเป็นหลักแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับตัว BT50 ที่เป็นตัวใหม่ปี 2024 เขาจะใช้สี two-tone ที่จะเป็นสีน้ำตาลดำซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูสวยงามแล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะคืออย่างน้อยมันดูไม่ plain นะครับมันดูแบบมันดูมีมิติอย่างตัวเบาะเองเนี่ยที่เป็นหนังเจาะรูเนี่ยก็มีการเดินตะเข็บด้ายที่เป็นออกเป็นสีน้ำตาลสีทองนะครับซึ่งมันก็ดูสวยงามดีเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่ขาดไปเนี่ยก็เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะมีแค่ตัวพวงมาลัยเท่านั้นที่ไม่ได้เดินตะเข็บด้ายนะครับที่เป็นสีทองนะครับนอกจากนี้จริงๆแล้วเนี่ยตัวจอกลางของเขานะครับตัวเนี้ย เขาจะมีจอ 2 แบบด้วยกันนั่นก็คือตัวจอที่เป็นทัชสกรีน7 นิ้วแล้วก็ 9 นิ้ว 7 นิ้วเนี่ยจะอยู่ในรุ่นล่างส่วน 9 นิ้วเนี่ยจะอยู่ในรุ่นบนๆนะครับก็คืออย่างเช่นตัว BT50 ตัวนี้แต่ที่สำคัญก็คือ เพื่อความทันสมัยเขามีการใส่ตัวระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายมาแล้วและที่ไม่เหมือนกับ Mazda รุ่นอื่นในสารระบบเขาก็คือไอตัวจอตรงเนี้ย มันไม่ล็อกตามความเร็วถ้าเป็นจอ Mazda ตัวอื่นอ่ะผมจะรำคาญอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเวลาคุณขับสักเกิน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะล็อกแล้วคุณจะไม่สามารถกดได้แล้วนะครับแล้วคุณจะต้องมาใช้ knob ที่มันอยู่ตรงกลางคอนโซลตรงนี้เพื่อเป็นการปรับนะครับแต่สำหรับ Mazda BT50 เนี่ยตัวนี้ไม่ต้องนะครับคือคุณจะขับไปเท่าไหร่คุณก็สามารถกดได้เลยนะครับซึ่งในความอันตรายมันก็โอเคแหละคุณอาจจะมองว่าเอ้างี้ถ้าเกิดเราขับเร็วๆอยู่เราก็สามารถกดจอได้ สีมันก็อันตรายสิแต่ผมกลับมองว่าถ้าการใช้ knob ของ Mazda ผมไม่ชอบเพราะว่าคือนึกออกไหมถ้าเรามากดตรงนี้มาเลื่อนตรงนี้มัน หาฟังก์ชันที่เราต้องการจะใช้ไม่เจอสักทีผมมองว่าแบบนั้นมันเสียเวลามากกว่าซะอีกนะครับและไหนๆก็พูดถึง เรื่องของภายในห้องโดยสารแล้วเดี๋ยวเราจะลองนั่งกันสักหน่อยดีกว่านะครับคืองี้ จริงๆอ่ะอย่างที่บอกไปว่าข้างในเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นักแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบตั้งแต่ตอนที่นั่ง Mazda BT50 ตัวก่อนอันนี้จริงๆอ่ะเราเคยขับมาแล้วรอบหนึ่งแต่ตอนนั้นจะเป็นตัวโฉมแรกอยู่นะครับก็คือผมรู้สึกว่าเบาะนั่งของ BT50 เนี่ยจริงๆก็คล้ายกับ D-Max แต่ผมกลับแอบรู้สึกว่าเบาะเนี่ยมันมีความนุ่มกว่ายังไงก็ไม่รู้แท้จริงเนี่ยคันนี้ที่เราขับอยู่ตอนนี้ เป็นรถที่เพิ่งจะวิ่งมาแค่ประมาณ400กว่าโลเองเท่านั้นนะครับอย่างตอนนี้ก็น่าจะวิ่งมาประมาณ600โลแล้วเพราะว่าเราขับมาอีกประมาณ100กว่าโลนะครับก็รู้สึกว่าเบาะเนี่ยค่อนข้างจะโอบกระชับกำลังดีแล้วก็เบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งนี้เป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่ายังไม่มี lumbar support แต่ว่าขึ้นลง พนัก มีครบแล้วนะครับแค่ไม่มี lumbar support แต่ว่าในเรื่องของการนั่งเนี่ยบอกตรงว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับและอย่างตัวพวงมาลัยเนี่ยจริงๆเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยอาจจะพูดได้ไม่มากนักเพราะว่ามันแอบจะคล้ายกับ D-Max นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันแค่โลโก้ตรงนี้เองนะครับแต่ที่ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยอ่ะจริงๆอ่ะขนาดตัวก้านตรงเนี้ยจับค่อนข้างจะกระชับแล้วแต่ที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ ตัวหนังตรงเนี้ยที่หุ้มอยู่เนี่ยมันแอบจะลื่นมือไปสักนิดนึงตอนแรกเนี่ยเลยต้องแบบรู้สึกว่ามันหม่งโหสักหน่อยแค่นั้นนะครับคือมันจับแล้วมันรู้สึกยังไม่กระชับมันกระชับที่ขนาดแหละแต่ว่าตัวหนังเนี่ยมันยังติดลื่นๆอยู่แค่นั้นเองนะครับส่วนการปรับพวงมาลัยจริงๆก็ปรับได้หมดนะครับ ถอยหลังสูงต่ำปรับได้หมดนะครับแล้วก็โอเคส่วนทัศนวิสัยต่างๆของตัวรถพอปิดประตูมาปั๊บ บางกระจกสูงตรงนี้ก็สูงคือสามารถมองทัศนวิสัยได้ค่อนข้างดีนะครับสิ่งที่มันจะแตกต่างจากตัว D-Max นิดนึงก็คือตัว D-Max เนี่ยผมจำได้ว่าตอนที่เรานั่งอยู่เนี่ยเวลาเรามองไปเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นตัว แนวฝากระโปรงเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะครับแต่มันก็เลยเกะกะตานิดนึงแต่คันนี้ไม่ใช่คือ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยโคโดดีไซน์ของเขานั่นแหละที่ทำพยายามออกแบบให้หน้ารถมันดูกลมๆสักนิดนึงพอเรามองเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเราจะสามารถสังเกตสิ่งกีดขวางต่างๆบนถนนได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับในส่วนของเบาะนั่งแถว2นะครับก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคือหลายคันเนี่ยกระบะหลายคันเบาะหน้าสี two-tone แต่ข้างหลังไม่แต่คันนี้เป็น two-tone มาให้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ดูสวยงามอีกเช่นกันนะครับส่วนการนั่งเบาะด้านหลังเนี่ย นี่มีมือจับให้ด้วยแล้วค่อนข้างใหญ่สูงนะครับยกขึ้นได้จับขึ้นมาได้สบายๆการนั่งเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะครับคือผมเนี่ยเป็นมนุษย์ที่อาจจะไม่ได้สูงมากนักหรอกสูงไม่ถึง170เซนด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ พอนั่งปุ๊บเนี่ย ช่วงเบาะตรงนี้เนี่ยมันจะพอดีกับแนวข้อพับพอดีนะครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคแล้วอันเนี้ยเป็นจริงๆอ่ะคันเนี้ย ตอนนี้เนี่ยเป็นเบาะที่ set up โดยพี่บอลที่สูงประมาณ180เซนนะครับถามว่าคนที่สูงไม่ถึง170มานั่งเนี่ยยังโอเคไหมผมว่าโอเคนะเพราะว่าเนี่ยช่วงสอดเท้าลงไปตรงเนี้ย เบาะตรงนี้มันค่อนข้างสูงทำให้เราสามารถสอดเท้าได้สบายๆสามารถขยับเท้าได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวช่องแอร์หลังก็มีมาให้นะครับก็เป็นแอร์แบบ ดูดมาจากตัวคอมแอร์ข้างหน้านะครับไม่เหมือนกับรถบางรุ่นที่ จริงๆก็เป็นรถที่ผมก็ชอบแต่ว่า เขาดันใช้ blower ข้างบนแทนครับแล้วก็จะมีพอร์ต USB A มาให้1พอร์ตนะครับซึ่งเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีพอร์ต USB อยู่ทั้งหมด แค่2จุดเท่านั้นนะครับแต่ก็ถามว่าพอไหมก็น่าจะพอแหละนะครับที่เหลือก็ใช้ power bank เอาละกันแล้วตรงนี้ก็เป็นที่สอดเหรียญนะครับนอกนั้นในส่วนของ ตัว ทัศนวิสัยด้านข้างก็อาจจะแอบอึดอัดสักนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าถ้ามองตัวกระจกดีๆเนี่ยค่อนข้างจะมีความเหลี่ยมอยู่ทำให้เวลา คนที่นั่งข้างหลัง มองพวกวิวทิวทัศน์ข้างๆเนี่ยก็สามารถมองได้สบายๆเช่นกันนะครับและอย่างสุดท้ายที่อยากจะพูดก็คือในเรื่องของตัวพนักหลังนะครับพนักหลังเนี่ยมีความเอน ไม่มากนะครับถ้านั่งแบบไม่ได้ไกลมากเนี่ยก็อาจจะกำลังพอดีนะครับแต่ถ้านั่งไกลๆเนี่ยอาจจะ หลับยากสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับแต่ว่าตัวหัวหมอนปรับได้นะครับอันนี้ก็ปรับได้แล้วก็มีตัวที่วางแขนมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วมาให้แล้ว มาต่อกันในเรื่องเครื่องยนต์นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Mazda BT50 เนี่ยมันใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ Isuzu D-Max นะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงมีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็เครื่องยนต์ 3,000 เหมือนกับ D-Max เลยแต่ที่เปลี่ยนไปในปี 2024 เนี่ยก็คือมันจะมีการปรับ line-up ใหม่นะครับอย่างเครื่องยนต์ 1.9 เขาก็จะมีให้เฉพาะในตัวเตี้ยเท่านั้นซึ่งตอนนี้ไม่มีตอนเดี่ยวแล้วนะจะมีแต่ตัวที่เป็นเหมือนตอนครึ่งแล้วก็ตัว 2 ตอนแบบนี้นะครับแล้วก็ในเครื่อง 3,000 ในที่สุดผมก็ขอบคุณ Mazda มากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมบ่นเข้าไปหลายรอบมากนะครับว่าเฮ้ย คุณลองนึกบ้างสิว่าบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะอยากจะได้เครื่องยนต์ที่แรงแต่ไม่ได้อยากได้ระบบขับ 4 เขาก็เลยเอาเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีเนี่ยมาใส่ในตัว Hi Racer แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาง่ายๆคือตอนนี้เนี่ยรถกระบะ Mazda BT50 ที่เป็นตัวขับ 2 ยกสูงมีตัวเลือกเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีมาให้แล้วนะครับและเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเป็นปี 2024 เขาก็เลยมีการปรับปรุง แล้วก็จูนเครื่องยนต์ใหม่ในบางจุดนะครับข้อแรกสุดเลยก็คือตอนนี้เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานยูโร 5 แล้วเป็นที่เรียบร้อยแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ต้องเติม AdBlue นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว AdBlue เนี่ยเป็นตัวเลือกสำหรับรถที่เป็นยูโร 6 นะครับแต่ว่ายูโร 5 ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีระบบที่เป็นตัวระบบไล่เขม่านะครับซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่าตัวคอนโซลนะครับล่างขวาเนี่ยมันจะมีปุ่มไล่เขม่าอยู่คุณก็สามารถกดตรงนั้นได้นะครับเพื่อไล่เขม่าแต่เป็นว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มีการปรับจูนให้ผ่านตัวมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของพละกำลังสูงสุดและแรงบิดสูงสุดยังคงเท่าเดิมมีแรงม้า 190 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรเท่าเดิมยอมรับว่าอาจจะไม่ได้แรงที่สุด แล้วก็ไม่ได้อ่อนที่สุด แต่นอกจากเรื่องเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตัวเกียร์ 6 speed ของเขาเนี่ยแม้ว่าจะยังคงมีอัตราทดเท่าเดิม แต่เขามีการปรับเซตสมองกลใหม่ ให้มันสามารถทำงานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ซึ่งเท่าที่ผมขับเนี่ย บอกตรงว่าเกียร์เนี่ยทำงานได้ถูกใจแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยขับ D-Max ที่เป็นเหมือนพื้นฐานเดียวกัน ผมรู้สึกว่าเกียร์เนี่ยมันจะมีความแอบแอบอมๆจังหวะนิดนึงทำให้เวลาที่เราเร่งแต่ละครั้งเนี่ยรถเนี่ยมันจะมีความหนืดๆก่อนจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะรอบค้างนิดนึงแล้วก็อืดแล้วค่อยเปลี่ยน ซึ่งมันน่ารำคาญ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วในตัว BT50 ตัวนี้นะครับ เวลาที่จะเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งขึ้นขึ้นขึ้นลงแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความ smooth มากยิ่งขึ้น และตอนลงเองมันก็จะไม่ได้แบบรอให้ความเร็วต่ำมากๆแล้วค่อยเปลี่ยน ตอนนี้มันจะเปลี่ยนลงได้ค่อนข้างสัมพันธ์กับความเร็วแล้ว ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้เวลาที่คุณจะเรียกอัตราเร่งแต่ละครั้ง เวลาที่คุณจะผ่อนคันเร่งแต่ละครั้ง ทุกอย่างมีความ smooth มากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับ คือผมว่า smooth จนแบบ เฮ้ยอีกนิดก็น่าจะสู้กับรถที่ได้ชื่อว่าเกียร์ smooth อีกรุ่นหนึ่งแล้วนะครับบอกตรงว่ามาลองกันได้นะครับ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกว่าตอนนี้เนี่ยรถกระบะหลายๆคันเนี่ยใช้เครื่องยนต์ที่เป็นแบบเหมือนเทคโนโลยี downsizing แต่สำหรับ BT50 รวมถึงที่เป็น D-Max เนี่ยยังคงใช้เครื่องยนต์ 3,000 อยู่ ซึ่ง อาจจะจริงอยู่ว่าเครื่องยนต์ของตัว BT50 เนี่ยมันไม่ได้มีแรงม้าที่เยอะที่สุด ไม่ได้มีแรงบิดที่เยอะที่สุด แต่ด้วยความที่มันเป็นเครื่องใหญ่จึงทำให้เวลาที่คุณจะเรียกอัตราเร่งแต่ละครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเรียกเมื่อไหร่มันก็มาไอ้พวกเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็ก แล้วใช้แบบเทอร์โบคู่อะไรพวกนี้คอยเสริมกำลัง ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยแม้ว่าพละกำลังของมันเนี่ย peak torque peak horsepower เนี่ยมันจะสูงก็จริง แต่กว่าที่คุณจะไล่เนี่ยขึ้นไปถึงจังหวะนั้นได้เนี่ยมันต้องมีการรอรอบสักนิดนึงต้องรอเทอร์โบ boost สักนิดนึงแต่สำหรับเครื่องยนต์ที่เป็นขนาด 3,000 ซีซีไม่รอรอบ ผมบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เฮ้ยขับแล้วสนุกนะครับแล้วก็มันเขาเรียกอะไรมันให้ความมั่นใจเพราะว่าเราจะเหยียบเมื่อไหร่มันก็มานะครับแล้วแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีแต่บอกตรงว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองจับ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่ชัดเจนมากเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะตัว Mazda BT50 คันนี้เนี่ยผมแอบขับในเมืองมาแล้วนะครับแล้วก็ขับนอกเมืองมาแล้วหน่อยๆด้วยนะครับตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่โชว์นะครับขับเร็วๆบ้างในเมืองติดๆบ้างยังอยู่ในช่วงประมาณ 12 11 12 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เป็นมาตรฐานนะครับเพราะว่าคือถ้าเป็นเครื่องยนต์ตัวอื่นเนี่ยอาจจะสักเครื่องยนต์ที่เป็น 2,300 หรือ 2,000 ถ้าคุณมาขับในลักษณะเดียวกันเนี่ยผมก็เคยขับแล้วเช่นกันอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรดังนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ได้หนีกันเลยนะครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดความจุเครื่องยนต์ที่เยอะกว่า สิ่งเดียวที่คุณจะต้องจ่ายเยอะกว่าจริงๆของตัวเครื่องยนต์ 3,000 ตัวนี้ก็คือภาษีรายปี ในส่วนของ handling การขับขี่นะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยขับตัว BT50 ที่เป็นตัวขับ 4 มาแล้ว แต่ว่าเป็นตัว generation แรกนะครับก็คือตัวที่เป็นแบบเนี่ยโคโรดีไซน์ตัวแรก ตัวนั้นเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันจะมีความแอบคล้ายๆกับ D-Max อยู่ประมาณหนึ่งนั่นก็คือข้อแรกเลยรถเนี่ยมันค่อนข้างจะโคลงตัวนะครับและช่วงล่างเนี่ยมันจะมีอาการแบบเหมือนติดยวบยาบซึ่งข้อดีก็คือโอเค เวลาที่คุณเอาไปลุยเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันนุ่มนะครับแต่เวลาที่คุณขับ บนทางดำแล้วขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ารถมันโคลงตัวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็แอบจะแบบเหมือนจะไวก็ไม่ไวจะช้าก็ไม่ช้าจะหนืดก็ไม่หนืดแต่สำหรับตัวนี้ เปลี่ยนใหม่นะครับคือจริงๆอ่ะทาง Mazda เขาไม่ได้มีการบอกเราอย่างชัดเจน แต่ว่าเท่าที่ลองขับดูแล้วก็เหมือนผมได้ยินเสียงกระซิบมานะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการ set up ในเรื่องของตัวช่วงล่างใหม่แล้วนะครับคือ เท่าที่ลองจับได้ในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า Mazda BT 50 ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่มีความ นิ่งขึ้นนะครับเวลาที่คุณจะเลี้ยวหรือว่าจะโยกแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีการโคลงตัวน้อยลง มันโคลงตัวน้อยลงจนอยู่ในระดับที่แบบเฮ้ยเรามั่นใจแล้วอะเมื่อก่อนหน้านี้เวลาที่เราขับ BT 50 ที่เป็นตัวก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าถ้าจะโยกรถซ้ายขวาแต่ละทีเนี่ยต้องใช้พวงมาลัยค่อนข้างจะช้าๆเพื่อแบบคุมการโคลงตัวนั้นให้อยู่ แต่สำหรับตอนนี้ไอการที่ต้องพะวงตรงนั้นอ่ะมันน้อยลงน้อยลงมากๆนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือ ด้วยความที่ว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นรถที่อย่างที่บอกช่วงล่างมันยวบยาบค่อนข้างเยอะจึงทำให้เวลาที่เราขับแล้วสมมติเราขับเร็วๆแล้วเราไปเจอพวกคอสะพาน หรือว่าเจอพวกหลุมร่องต่างๆ เราจะรู้สึกเลยว่ารถอะมันจะมีอาการ โยกขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเรืออะไรสักอย่าง แต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีขึ้นแล้ว มันไม่โยกแบบนั้นแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ย หน้าโยกแต่ท้ายกระด้าง ตอนนี้เนี่ยหน้าหลังค่อนข้างจะ balance ซึ่งทำให้ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่า ผมชอบนะ คือในที่สุดเนี่ยความเป็น Mazda มันก็กลับมาในตัว BT 50 ตัวนี้อีกครั้ง ถ้าใครไม่เชื่อไปลองกันได้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่รีวิวไม่ได้ในปี 2024 นะครับ นั่นก็คือตัวระบบ ADAS ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Active Sense นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบของมันเนี่ยจะเป็นระบบแบบเดียวกันกับตัว Isuzu Magic Eye นั่นแหละนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีการใช้กล้องทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ ซ้ายขวา แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นระบบกล้องที่สามารถจับภาพได้กว้างมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าการทำงานของตัวระบบADAS ที่อยู่ในตัว Mazda BT 50 คันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันทำงานได้ค่อนข้างไวและค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจับวัตถุข้างหน้า ถ้าคุณไปจี้รถข้างหน้าแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันเตือนละ ถ้าคุณจะแบบเบี่ยงรถซ้ายขวาแม้แต่นิดเดียวมันเตือนแล้วนะครับ แต่ ผมรำคาญนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าผมรำคาญ เพราะว่าข้อแรกคุณไม่สามารถปิดระบบ ADAS ตัวนี้ทิ้งได้นะครับ แล้วคือเสียงเนี่ยมันดังแสบแก้วหูมาก ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณจะเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลนซ้ายขวาแต่ละครั้งเนี่ยคุณห้ามลืมเด็ดขาดห้ามลืมเปิดไฟเลี้ยวซึ่งจริงๆนะถ้าคุณทำได้มันจะเป็นข้อดีต่อ เพื่อนๆที่ใช้ถนนด้วยนะครับใช้ถนนร่วมกันด้วย แต่ข้อเสียก็คือมันน่ารำคาญแค่นั้นเอง สถานการณ์เดียวที่ระบบ ADAS ของตัว Mazda BT 50 คันนี้จะปิดได้ก็คือ ฝนตกนะครับก็คือฝนตกจนแบบมันบังทัศนวิสัยของกล้องตัวนี้จนมันไม่สามารถประมวลผลวัตถุข้างหน้าได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับเพราะว่าระบบ ADAS หรือว่าตัวระบบActive Sense คันนี้เนี่ยมันมีแค่กล้องเท่านั้นที่เป็นตัวจับวัตถุ มันไม่ได้มีตัวเรดาร์มาช่วยจับวัตถุแต่อย่างใด เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Mazda BT 50 ตัวปี 2024 แม้ว่าดูข้างนอกเนี่ยอาจจะรู้สึกมันแค่แบบแต่งหน้าทาปากใหม่นี่หว่า แต่จริงๆแล้วมันมีการปรับปรุงทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์ใหม่นะครับที่ปล่อยมลพิษสะอาดยิ่งขึ้น แล้วตัวสมองกลเกียร์ที่ถูกปรับใหม่เนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถขับได้สนุกมากยิ่งขึ้นจริงๆ แม้ว่าพละกำลังของเครื่องยนต์แรงม้าสูงสุดจะไม่ได้เยอะแรงบิดสูงสุดจะไม่ได้เยอะที่สุด แต่ด้วยความเป็นเครื่องใหญ่จึงทำให้เวลาเราเร่งแต่ละทีเนี่ยมันมีความต่อเนื่องมากกว่าจริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนเคยบ่นกันว่าเฮ้ยทำไมรถมันโคลงเคลงจังนู่นนี่นั่น ตอนนี้น้อยลงแล้วนะครับกลับมาเป็นเหมือน รถกระบะที่คุณสามารถใช้งานได้ในทุกวันจริง ๆ มากขึ้นจริง ๆ แล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ราคามันจะแรงไหม ผมบอกเลยว่าสำหรับตัวนี้นะครับ Mazda BT 50 3.0 Hi Racer คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,172,000 บาทเท่านั้น ซึ่ง ถ้าเป็นคู่แข่งคันอื่นที่หลายคนตอนนี้เนี่ยซูฮกให้ว่ามันเป็นรถกระบะ4ประตูที่นั่งดีที่สุดตอนนี้ราคา1.2 ล้านกว่าไปแล้วนะครับหรือล้านเกือบจะ1.3 ล้านไปแล้วนะครับแต่คันนี้ยังไม่ทะลุ1.2 ล้านนะครับซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่เคยเอาเครื่อง 3,000 มาใส่ตัวขับ 2 ยกสูงมาก่อนตอนนี้มีมาให้แล้วใน Mazda นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณอยากได้ความน่าเชื่อถือในแบบของ Isuzu D-Max แต่คุณไม่ได้อยากได้หน้าตาแบบนั้น คุณมาลอง Mazda BT 50 ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ย มันหล่อเหลาจริงๆนะครับแล้วก็ดูไม่ได้เกลอะนะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับและอย่างสีใหม่ตัวนี้นะครับ Rock Grey ด้วยนะครับอันนี้ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีกยังไงก็ลองไปดูกันได้ครับที่ศูนย์บริการ Mazda ทั่วประเทศส่วนตอนนี้ผมน่าต้องขอตัวหนีฝนไปก่อนให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ